สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระหรือสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่เก้าหรือขุนหลวงท้ายสระเป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่สามสิบแห่งอาณาจักรอยุธยา และเป็นพระองค์ที่สามแห่งราชวงศ์บ้านภูหลวง ราชวงศ์สุดท้ายของอาณาจักรอยุธยา ทรงครองราชย์ระหว่างปีพ.ศ. สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง พ.ศ. สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระมีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้าเพชร เสด็จพระราชสมภพเมื่อปีพ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในสมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดี กับพระอัครมเหสี พระนามว่าสมเด็จพระพันวษา มีพระอนุชาและพระกนิษฐาร่วมพระมารดาสองพระองค์ คือเจ้าฟ้าพรและเจ้าฟ้าหญิง พระองค์เป็นพระราชโอรสองค์โตของพระเจ้าเสือ ประสูติตั้งแต่พระราชบิดาเป็นขุนนางในตำแหน่งออกหลวงสรศักดิ์ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ หลังจากพระอัยกาพระเพทราชา ทรงครองราชสมบัติและแต่งตั้งพระเจ้าเสือเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้า ทำให้สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระได้เป็นเชื้อพระวงศ์ และออกพระนามว่าสุรินทกุมาร เมื่อพระราชบิดาสวรรคตในปีพ.ศ. สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด จึงขึ้นครองราชย์เฉลิมพระนามว่า พระเจ้าภูมินทราชา แต่ประชาชนมักออกพระนามพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ เมื่อพ.ศ. สองพันสองร้อยหกสิบแปด เกิดเหตุการณ์สายน้ำไหลมาทางด้านตะวันตก กัดเซาะจนตลิ่งพังเสียหาย จวนใกล้จะถึงพระวิหารพระพุทธไสยาสน์วัดป่าโมกวรวิหาร พระราชมุนีเจ้าอาวาสวัดป่าโมกในขณะนั้นจึงเข้ามากรุงศรีอยุธยา แล้วแจ้งมูลเหตุแก่พระยาราชสงครามปาน เจ้ากรมโยธา เห็นว่าจะพังลงน้ำ หากตลิ่งยังถูกกัดเซาะไปอีกประมาณหนึ่งปี พระยาราชสงครามปานจึงกราบทูลให้ทรงทราบเหตุ สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระจึงปรึกษาเหล่าเสนาบดีทั้งปวง ทรงมีพระดำริหาหนทางแก้ไขว่าจะรื้อพระพุทธไสยาสน์ไปก่อใหม่ หรือจะชะลอลากไปให้พ้นตลิ่ง เมื่อพ.ศ. สองพันสองร้อยหกสิบเก้า ได้ฤกษ์งามยามดี สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระกับกรมพระราชวังบวรสถานมงคล พระอนุชาธิราช เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดป่าโมก โปรดให้พญาราชสงครามปาน หรือพระวิหารแล้วให้ตั้งพระตำหนัก และเสด็จทอดพระเนตร ครั้นรื้อพระวิหารและตั้งพระตำหนักเสร็จ พญาราชสงครามปาน จึงเกณฑ์คนไปตัดไม้เพื่อทำตะเข้แม่สะดึงจำนวนมาก แล้วถมที่สระสองแห่ง เอาช้างเหยียบพื้นให้แน่นเสมอกัน แล้วปูพื้นด้วยกระดานหนาสองนิ้ว เพื่อใช้เป็นทางสำหรับลากตะเข้แม่สะดึงเข้าไป ทางนี้ถึงตัวองค์พระพุทธไสยาสน์ยาวสี่เส้นสิบวา ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร จากนั้นเจาะฐานองค์พระพุทธไสยาสน์ให้เป็นช่องกว้างหนึ่งศอก เว้นไว้หนึ่งศอก ช่องสูงหนึ่งคืบ ให้มีลักษณะเป็นฟันปลา แล้วเอาตะเข้แม่สะดึง สอดเข้าไปทั้งสองข้าง แล้วร้อยไม้ขวางทางที่แม่สะดึง กลายเป็นตะเข้สี่ล้อ แล้วสอดกระดานหนาหนึ่งคืบ หลังตะเข้ลอดช่องแล้วดำเนินการขุดเจาะหรือเอาอิฐ ซึ่งอยู่ระหว่างกระดานที่เว้นเป็นฟันปลาออกไป เอากระดานหนาสอดให้เต็มทุกช่อง ผูกรัดร้อยลึงกระนาบให้มั่นคง ใช้เวลาห้าเดือนจึงเสร็จ เมื่อได้มงคลฤกษ์ดีแล้ว ให้เริ่มชะลอลาก ชักตะเข้รององค์พระพุทธไสยาสน์ เมื่อพญาราชสงครามปานชะลอลากองค์พระพุทธไสยาสน์ พ้นตลิ่งจนมาถึงที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว โปรดให้ดีดยกองค์พระพุทธไสยาสน์ขึ้นสูงประมาณศอกเศษ หรือครึ่งเมตร แล้วให้ก่ออิฐเป็นฐานรองรับองค์พระพุทธไสยาสน์ ให้ถอดฟากตะเข้ออก และโปรดให้สร้างพระวิหาร พระอุโบสถการเปรียญ กุฏิศาลา กำแพงหอไตร และฉนวนยาวสี่เส้น หรือหนึ่งร้อยหกสิบเมตร จำนวนสี่สิบห้อง มุงหลังคาด้วยกระเบื้อง ทำหกปีจึงแล้วเสร็จ แต่สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระยังไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปฉลอง จารึกว่าวัดป่าโมกหอพระสมุทรวชิรญาณกล่าวว่าทรงประชวรหนัก วัดมเหยงนั้นถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ครั้งอยุธยา แต่ชำรุดทรุดโทรมเมื่อเวลาผ่านไปกว่าหนึ่งร้อยปี ถึงสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราช ทรงเห็นว่าเป็นวัดเก่าแก่จึงบูรณะและสร้างเพิ่มเติมให้ใหญ่โตจากโครงสร้างเดิมที่มีอยู่ พระตำหนักของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระข้างวัดมเหยง ตามพระราชพงศาวดาร การบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระในปี สองพันสองร้อยห้ ห้าสิบสอง ระบุว่าทรงมาประทับที่ตำหนักข้างวัดมเหยง ควบคุมการก่อสร้างซ่อมแซมด้วยพระองค์เองอยู่ถึงสามปีเศษ จึงแล้วเสร็จ การบูรณะครั้งนี้อาจกล่าวได้ว่าเกือบเป็นการรื้อแล้วทำใหม่ทั้งหมด เว้นแต่คงฐานรากเดิมไว้ ดังนั้นรูปแบบศิลปกรรม สถาปัตยกรรมที่เหลืออยู่ให้เห็น จึงเป็นแบบอยุธยาตอนปลาย การบูรณะเริ่มจากปรับพื้นที่ยกระดับอาคารให้สูงกว่าเดิมประมาณ สามสิบ เซนติเมตร กำแพงแก้วและซุ้มประตูทางเข้าบริเวณพุทธาวาสสร้างใหม่ทั้งหมดโดยสร้างทับไปบนแนวกำแพงเดิม พระอุโบสถหลังเก่ารื้อออก คงไว้แต่ฐานรากเสาแปดเหลี่ยมสองแถว ในปีพ.ศ. สองพันสองร้อยห้าสิบสอง มีพระราชบริหารให้ช่างปฏิสังขรณ์วัดมเหยง เสด็จพระราชดำเนินไปให้ช่างกระทำการวัดนั้น บางทีก็เสด็จอยู่ที่พระตำหนักริมวัดมเหยงเดือนหนึ่งบ้างสองเดือนบ้าง ว่าราชการอยู่ในที่นั้นถึงสามปีเศษ วัดนั้นจึงสำเร็จแล้วบริบูรณ์ วัดมเหยงได้เจริญรุ่งเรืองอย่างมากในสมัยกรุงศรีอยุธยา และคงรุ่งเรืองตลอดมาจนถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาแตกในพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ ภายในวัดมเหยงมีพระอุโบสถตั้งอยู่บนฐานสูงสองชั้น ลดหลั่นกัน ขนาดพระอุโบสถกว้าง สิบแปด เมตร ยาว สามสิบหก เมตร นับว่าเป็นพระอุโบสถที่ใหญ่ที่สุดในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังพระอุโบสถทางทิศตะวันตกพ้นเขตกำแพงแก้ว จะพบพระเจดีย์ฐานช้างล้อม ซึ่งเป็นเจดีย์องค์ประธานของวัดมเหยง ตั้งอยู่บนฐานทักษิณสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างยาวด้านละ สามสิบสอง เมตร มีกำแพงแก้วล้อมรอบ มีบันไดทางขึ้นทั้งสี่ทิศ ที่ฐานทักษิณมีรูปช้างปูนปั้นยืนประดับ อยู่ตามซุ้มรอบฐานรวม แปดสิบ เชือก องค์เจดีย์ประธานยอดเจดีย์หักตั้งแต่ใต้บัลลังก์ลงมา ฐานชั้นล่างของพระเจดีย์มีซุ้มพระพุทธรูปจตุรทิศยื่นออกมาเห็นชัด เมื่อปีพ.ศ. สองพันสองร้อยหกสิบสี่ ครั้นสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเบ็ดปลาที่ปากน้ำท่าจีน เมื่อถึงคลองมหาชัย ทรงทอดพระเนตรเห็นคลองนี้ ยังขุดไม่เสร็จตั้งแต่รัชกาลสมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดีพระเจ้าเสือ แต่ขุดไปได้หกเส้น สมเด็จพระราชบิดาก็เสด็จสวรรคตไปเสียก่อน สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระก็ทรงดำริให้ขุดคลองมหาชัยขึ้น จึงมีรับสั่งให้พระราชสงครามปานเป็นนายกองจัดการเกณฑ์กำลังคน จากหัวเมืองใต้เจ็ดหัวเมืองได้กำลังสามหมื่นคน เมื่อถึงคลองมหาชัยพระราชสงครามปาน มีบัญชาการให้เมอร์ซิเออร์ปาลู กัปตันชาวฝรั่งเศสซึ่งเป็นข้าหลวงในกรุงศรีอยุธยาดำเนินการส่องกล้องแก้วห้าชั้นมองดูเสาธงที่ปักไว้เป็นเขตแนวใช้เวลาขุดสองเดือนจึงขุดคลองมหาชัยแล้วเสร็จ หลังการขุดคลองมหาชัยเสร็จพระราชสงครามปานเข้าเฝ้าทูลพระกรุณาให้ทรงทราบสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระก็ทรงปิติยินดีพอพระทัย จึงเลื่อนพระราชสงครามปานเป็นพระยาราชสงคราม และพระราชทานเจียดทองเสื้อผ้าเงินทอง เป็นจำนวนมากคลองที่ขุดเพิ่มตอนที่หนึ่งตั้งแต่ปากคลองทิศเหนือถึงโคกขามพระราชทานนามว่าคลองพระพุทธเจ้าหลวง ทรงตั้งชื่อนี้เพราะขุดค้างมาแต่แผ่นดินสมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดี ส่วนตอนที่สองโคกขามถึงเมืองสาครบุรีหรือจังหวัดสมุทรสาครในปัจจุบัน พระราชทานนามว่าคลองมหาชัยชลมาก หรือชื่อคลองมหาชัยนี้ใช้เรียกกันมาถึงปัจจุบัน